มาครับมาเดินทางไปนำกันเดินทางอีกแล้วครับมื้อนี้ ต้นทางนะครับก็คือจัง เมืองโมโนดนะครับ เมืองโมโนดนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศฮังการีนะครับเด้ออยู่ทวีปยุโรป
Kőbánya.
มื้อนี้นะครับ เดอะเกียร์นะครับหรือเดอะ กาบหรือบ่าวเกียร์นั่นเองนะครับ ที่เดินทางไป เมืองบูดาเปสต์นะครับ เป็น เมือง หลวงนะครับ กะสิไปหาซื้อของนะครับไปหาซื้อของ ใช้นะครับของไทยเนี่ยครับของใช้คืออิหยังว่าติครับก็คือเป็นพวก เครื่องปรุงนั่นล่ะครับเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เครื่องปรุงพวกผงชูรสน้ำปลานี่ล่ะนะครับระหว่างทางก็เลย อัดคลิปมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็น
Kérjük, fejezzék be a fel- és
ตาม เส้นทางล่ะครับที่ผมได้ผ่านนะครับก็เลย ได้อัดคลิปลงนะครับ เป็นวิวข้างนอกกันล่ะครับ เป็นวิวข้างนอกว่าสิเป็นถนนหนทางว่าสิเป็น เรือนซานบ้านช่องนะครับของประเทศเขาล่ะครับ เอามาให้พี่ให้น้องที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกเบิ่งนะครับนะเป็นประสบการณ์ชีวิต นะครับของ ผมเองนะครับที่ได้ จากเมืองไทยมาทำการทำงานนะครับต่างบ้านต่างเมือง นะครับก็ได้มาเห็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ได้รู้โลกกว้างขึ้นกว่าเก่าสินะครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับว่า มันบ่มีแค่ที่อยู่ในบ้านเฮา เมืองเฮานะครับ หรือว่า ช่องทางการหาเงินหาทอง ช่องทางทำมาหากินนั่นเองนะครับ นี่บ่ครับเห็นบ่ครับนี่คือถนนหนทางบ้านเขาเด้นะครับ ประเทศฮังการีก็ภูมิทัศน์ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะครับ นะครับก็สิ ตึกสูงก็สิบ่ค่อย มีนะครับบ่ค่อยหลายมีอยู่หั้นบ่ค่อยหลายเนาะครับ ส่วนมากก็สิเป็นแบบนี้ล่ะครับ ความสูงเนาะครับของที่เป็นที่พักอาศัยซะมากกว่านะครับที่ผมสังเกตเบิ่งเด้ครับ ส่วนมากก็สิเป็นที่พักอาศัยนั่นล่ะครับ หรือว่าเป็นตึกแบบเฮ็ดเปิดกิจการหรือว่าห้างนี่ก็ ที่ผมเห็นเบิ่งก็คือห้างก็บ่ได้สร้างใหญ่โตอิหยังนะครับก็สิเป็นแบบ คล้ายๆธรรมดาธรรมดาล่ะครับ นี่ก็ตามที่เห็นนี่ล่ะครับนี่ก็ เป็นตึกเรือนสร้างบ้านช่องเขาล่ะครับนี่ นะครับ ตามเส้นทางข้างทางนะครับ เป็นเมืองต่างๆล่ะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ลงไปดอกครับ ส่วนมากก็มีแต่กายนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ได้แนแต่แนมเบิ่งอยู่ในรถนี่ล่ะครับ มาน่ะมา2 ปีก็ได้ <laughs> ก็ฮู้แต่ละสถานีนั่นสถานีนี่ล่ะครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยจำปานใดก็สิจำแต่สถานีกับต้นทางนะครับ ต้นทางที่ผมนี่ขึ้นนะครับ แล้วก็สถานีปลายทางก็แค่นั้นล่ะครับ <laughs> ทั้งไปก็แล้วก็กลับ กลับแล้วก็เมือบ้านจั่งซี้นะครับ ต้นทางก็ที่ผมเว้าเอ่ยว่าก็คือเมืองมโนดเนาะครับหม้องเมืองที่ผมอยู่เมืองที่ผมอาศัยอยู่นะครับ ปลายทางก็คือเมืองบูดาเปสต์จั่งซี้นะครับ ส่วนสายทางนี่ก็บ่ได้สนใจนะครับบ่ค่อยผมก็ว่าสิมีโอกาสสิได้ลงไปเที่ยวลงไปเบิ่งอยู่นะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งนี่เรือนคนเด้นะครับเรือนคนนี่ก็เรือนคนนะครับเรือน <laughs> ตามกำผอกกำแพงก็จักแม่นเขียนอิหยังใส่ล่ะครับนี่เห็นบ่ครับนะตามกำแพงก็ได้ก็เขียนพวกวัยรุ่นนั่นล่ะครับนะครับแต่เขาก็บ่ได้เป็นหยังนี่ครับ เขากฎหมายเขาก็สิบ่ว่าดอกเพราะว่าผมเห็นนำตามรถไฟก็เขียนนี่ครับ ตัวหนังสือแบบ เอาสีสเปรย์พ่นจั่งซี้นะครับ แนมเบิ่งมันก็เป็นเว้าง่ายๆเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งจั่งซี้นะครับนำรถไฟรถหยังเขาก็พ่นใส่เดะครับ <laughs> พ่นสเปรย์ใส่นะครับ มันอาจสิเป็นวัฒนธรรมบ้านเพิ่นหรือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ เป็นศิลปะ <laughs> นี่ก็คือรถไฟล่ะครับใกล้สิฮอดแล้วนะครับใกล้สิฮอดเมืองบูดาเปสต์แล้วเห็นบ่คล้ายๆหัวลำโพงบ้านเราล่ะครับหม้องสถานีใหญ่ก็สิมีรถไฟจอดไล่ซ้ายไล่ซ้าย